สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็ เอ๋เข้าไปดูคลิปดูดวงตัวเอ๋ก็เข้าไปดูคลิปดูดวงของ YouTube ช่องอื่นอะแล้วทีเนี้ย เอ๋เห็นช่อง YouTube ของหลายคนนะ เอ๋เห็นช่อง YouTube ของอาจารย์หลายคนเลยเขาทำคลิปแรนดอม ปิดเสียงก่อน คลิปแรนดอมในที่นี้เนี่ยนะ ก็คือว่า คลิปแรนดอมก็คือ คลิปนั้นทั้งคลิปอะ คลิปนั้นทั้งคลิปเนี่ยมันจะไม่มี ตัวเลือกให้เลยอะเหมือนกับว่าเอ๋เข้าไปฟังคลิปแรนดอมอะ เอ๋เคยเข้าไปฟังคลิปแรนดอมของหมอดูคนหนึ่งนะ หัวข้อมันก็คือตอนนี้เขาคิดยังไงกับฉัน เอ๋ก็ฟังไปเรื่อยๆนะเขาก็จะดูอะไรเขาก็จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลเขาจะใช้ทั้งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลดูไปเรื่อยๆอ่ะ แต่พอเอ๋ฟังไปได้ครึ่งหนึ่งอ่ะเอ๋มีความรู้สึกว่าไอ้คลิปแรนดอมอันนั้นอ่ะที่เขาทำอ่ะ มันเป็นแรนดอมตัวเขาเอง คือเขาอ่ะ แรนดอม คือตัวเขาอ่ะแรนดอมแฟนเก่า ทีนี้ เอ๋ก็จะ แรนดอมบ้างแต่เอ๋จะแบ่งเป็น3ชุด 1 2 3ชุด A ชุด B ชุด C ก็คือเอ๋จะลองทำคลิปแรนดอมดูบ้างแต่เอ๋จะมีให้เลือกนะ แรนดอมชุดที่1ชุด A ชุด B ชุด C อะไรประมาณเนี้ย ในหัวข้อที่ว่า เอ๋จะแรนดอมนะในหัวข้อที่ว่า ดวงจิตใด มาเฝ้าตอนคุณหลับ ดวงจิตใดมาเฝ้าตอนคุณหลับจะมีชุด A ชุด B ชุด C นะคะก็มาเริ่มกันเลยนะ มีดวงจิต มีดวงจิต4ดวง มีดวงจิต4ดวงที่มาเฝ้าตอนคุณหลับ แต่มีดวงจิตอยู่ดวงหนึ่งที่ว่า ไปเกิดแล้ว ไปเกิดแล้วนะ ไปเกิดแล้ว อาจจะเป็นดวงวิญญาณคุณแม่ในอดีตชาตินะ ดวงวิญญาณแม่ในอดีตชาติ ดวงวิญญาณ ญาติพี่น้องในอดีตชาติ เขาก็ไปเกิดนะคะ ไปเกิด คือในความรู้สึกเอ๋นะ เอ๋พูดตรงๆเลยนะ เอ๋คิดว่าคลิปแรนดอมอะ ไม่ตรง ในความรู้สึกเอ๋อะ เอ๋คิดว่าคลิปแรนดอมเนี่ย เป็นคลิปที่ไม่ตรง แต่เป็นคลิปที่ รับมาจากเมืองนอก เป็นคลิปแรนดอมเนี่ย ในความรู้สึกเอ๋อะ เป็นคลิปที่ สะกดจิตตัวเอง โดยหมอดูอะ ในความรู้สึกเอ๋คลิปแรนดอมคือคลิปที่หมอดูอะพยายาม สะกดจิตตัวเอง เช่นบางคนน่ะ เขามีปัญหากับผัวเขาอยู่ ผัวทิ้งอะ แล้วคลิปแรนดอมนั้นน่ะ ก็จะทายดีทั้งคลิปเลย เช่น คุณเป็นเทพีแห่งโชคลาภ คุณจะรวย นู่นนี่นั่น เขารักคุณมาก เขาจะไม่นอกใจคุณ นู่นนี่นั่น เขาจะโอเคทุกอย่างอ่ะ คลิปแรนดอมในความรู้สึกเอ๋อะ มันเป็นคลิปที่ สร้างแรงบันดาลใจและเป็นคลิปที่ไม่ค่อยตรงความจริงเท่าไหร่ มันเป็นความรู้สึกว่า คือเอ๋อะอยากลองทำคลิปแรนดอม แต่เอ๋ไม่โอเคกับ หัวข้อคลิปอะว่า เขาคิดยังไงกับคุณ ก็คือทั้งคลิปเนี่ยทายแบบมโนหมดเลยอะ ในหัวข้อที่ว่าเขารักคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณ แต่พอเข้าไปฟังอะ ทายดีหมดเลยอะ ซึ่งมันไม่ตรงความจริงอะ มันจึงเป็นหัวข้อที่เอ๋ทำไม่ได้ ที่ว่า เรามาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า แฟนเก่าจะกลับมาไหม เขารักฉันไหม เขาคิดยังไงกับฉันน่ะ สมมุติว่า เขาบอกว่าใครเข้ามาดูก็เป็นของคนนั้น อ้าว คลิปแรนดอมเนี่ยนะ เหมือนกับว่าพอคุณโพสต์ปุ๊บอะ ทุกคนจะเห็นหมด คนที่ คลิปแรนดอมเนี่ยนะ พอคุณโพสต์ปุ๊บ พอใครก็ตามอ่ะที่กด Subscribe แล้วก็กดที่กระดิ่ง ใครก็ตามที่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งอ่ะ จะเห็นคลิปนั้นหมด มันเป็นระบบปฏิบัติการ เขาเรียกว่ามันเป็นระบบปฏิบัติการของ YouTube คนที่ Subscribe และกดกระดิ่งก็จะเห็นคลิปนั้นหมด พอเข้ามาฟัง จะได้แฟนรวย จะได้แต่งงาน แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นเทพีแห่งความรัก อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอ๋ก็เลยไม่รู้ ก็เลยตัดสินใจ คือเอ๋เห็นคลิปแรนดอมของอาจารย์หลายคนอ่ะ เข้าไปดูแต่ละอัน เขารักคุณ อีกอันนึงก็เขารักคุณ อีกอันนึงก็คุณน่ะจะรวยมาก ซึ่งเอ๋ว่ามันผิดหลักจรรยาบรรณโหรว่ะ ในความรู้สึกเรานะ การทำแบบเนี้ยมันเป็นการผิดหลักจรรยาบรรณโหรน่ะ ซึ่งต้องพูดอีกยาวเลยว่าจรรยาบรรณโหรน่ะมันสำคัญยังไง เชื่อไหมว่า คือเอ๋อ่ะก็มีพ่อเป็นหมอดูนะ แล้วตอนเด็กๆอ่ะ ไม่รู้ทำไมนะ ตอนเด็กๆไม่รู้ทำไมนะ เราเคยถามคนที่เป็นหมอดูอะว่า ทำไมเด็กผ่าคลอดชอบตายบ่อย คือเอ๋ถามอย่างนี้จริงๆนะ เพราะเอ๋สังเกตดูอ่ะ เราสังเกตดูอ่ะ จากคนที่มาดูดวงอ่ะ ลูกตาย แล้วก็อีกคนนึงก็ลูกอุบัติเหตุตาย อีกคนนึงก็ป่วยตาย ไปขอเด็กมาเลี้ยง แล้วก็พอไปขอเด็กมาเลี้ยงแล้วตัวเองอ่ะ ดวงตกดวงไม่ดี ก็เลยต้องเอาลูกไปฝากให้เป็นลูก เจ้าแม่กวนอิม เหมือนไปขอเด็กมาเลี้ยงอ่ะ ไปวัด บางคนไปวัด ไปไหว้พระขอเด็กมาเลี้ยง แต่พอเด็กคนนี้มาเกิดอ่ะ พ่อแม่ดวงไม่ค่อยดี พ่อแม่ดวงตก พ่อแม่ป่วย พ่อแม่ไม่สบาย อะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ เราก็เลยไม่ค่อยเข้าใจ เพราะตอนนั้นเรายังเด็ก ความที่ว่าเรายังเด็ก เราไม่เข้าใจเรื่องเหนือธรรมชาติ คือบอกตรงเราไม่เข้าใจ และเอ๋มารู้ทีหลังว่าส่วนใหญ่อะเด็กที่ขอมาเลี้ยงเนี่ย เด็กที่ไปไหว้พระขอเขามาเลี้ยงเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่มีบุญมากกว่าพ่อแม่ คือบุญของเด็กอะมากกว่าพ่อแม่ แล้วบางทีพอ เด็กที่มีบุญมากกว่ามาอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย บางทีก็เหมือนกินบุญพ่อแม่ มันก็บางทีทำให้พ่อแม่ไม่สบายบ้าง ทำให้ดวงตกบ้าง แล้วก็เด็กที่ผ่าคลอดเนี่ย บางทีอะเด็กคนนั้นอะเกิดในฤกษ์ที่ดีเกินไป เหมือนกับว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยากให้ลูกรวย ก็ไปขอฤกษ์ ทีเนี้ยหมอดูอ่ะหรือโหรที่เก่งๆอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมอ่ะเขาก็ไปให้ฤกษ์ที่มันไม่ใช่ฤกษ์ของเด็กคนนี้ แล้วเด็กคนเนี้ย เขาก็จะอยู่ในเลิกที่ไม่ใช่เลิกตัวเอง ได้ไม่นาน ถ้าเขาบุญเยอะเขาก็อยู่ได้นาน แต่ถ้าเขาบุญน้อยนะอายุไม่เกิน21ตายหมด เคยมีหมอดูแก่ๆคนนึงอ่ะเป็นผู้หญิงอายุประมาณ80แล้วอ่ะ แล้วทำไมเอ๋ไปถามเขาก็ไม่รู้นะ มันเหมือนกับ คือก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๋ก็ถามเขาว่าทำไมเด็กที่ผ่าคลอดอ่ะ อายุไม่ค่อยยืนเลย เขาก็บอกว่าเด็กพวกนี้ไม่ได้เกิดในฤกษ์ตัวเอง ก็เลยอายุไม่ยืน แต่ถ้าเป็นเด็กที่เกิดในฤกษ์ตัวเอง ถ้าเป็นเด็กที่เกิดในฤกษ์ตัวเองก็ไม่มีปัญหา เพราะบางคนเนี่ยไม่ได้ไปหาหมอดู แต่ว่าหมอที่ผ่าคลอดอ่ะเขาจัดตารางอ่ะเขาดูแล้วไงว่าเขาว่างช่วงนี้ เขาก็เลยนัดให้มาผ่าคลอดช่วงที่เขาว่าง แต่ตอนนี้เป็นปัญหาโควิด โรงพยาบาลข่าวออกแล้วนะ โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลรามา แล้วก็โรงพยาบาลใหญ่ๆอ่ะ ปิดแอดมิดอ่ะ ปิดฉุกเฉินเลยอ่ะ เพราะว่าโควิดระบาด ตรวจเจอบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลรามาติดเชื้อโควิด300คน คือเอ๋อยากพูดเรื่องการทำคลิปแรนดอมนะ คือเอ๋ไม่อยากให้คน เข้าใจผิด แต่ว่าคือเราอยากลองทำก็เท่านั้นเอง คืออยากลองเรื่องของเรื่องอยากลองทำ แต่เอ๋จะไม่ทำในหัวข้อที่มันเกี่ยวกับความรัก เพราะว่านั่นน่ะมันเป็นการหลอกตัวเอง แล้วการหลอกตัวเองอ่ะจะนำมาซึ่งความทุกข์อันใหญ่หลวง ถ้าคุณไปฟังคลิปแรนดอมของหมอดูบางคน แล้วหมอดูเขาบอกว่าเขาเป็นเนื้อคู่ เขาเป็นกระดูกคู่เขารักคุณน่ะ มันก็เหมือนเป็นการหลอกตัวเองอยู่ดี เพราะว่าบางครั้งเนี่ย คือช่องหมอดู YouTube ที่เอ๋จะเข้าไปฟังเนี่ย คือเอ๋จะฟังของทุกคน แต่เอ๋จะไม่ค่อยชอบฟังคลิปแรนดอม เพราะเอ๋จะชอบเลือกเองว่า เขาให้บางช่องให้เลือก4กอง คือถ้ากองไหนอ่ะเราเลือกด้วยเซนส์ของเราอ่ะ กองนั้นอ่ะมันจะแม่น เพราะว่ามันเป็นระบบการเสี่ยงทายเหมือนการไปโยนเสี่ยงเซียมซีนะคะ ทีนี้ คือเอ๋เลยอยากบอกไงว่า คือเราอยากลองทำคลิปแรนดอม แต่เอ๋จะทำเป็น A B C และชุดนี้ก็คือชุด A นี่คือชุด A นะ เราก็มาดูกันต่อแล้วกันนะคะ คือคนที่เคยมาเข้าฝันคุณน่ะ จะมีทั้งหมดนะ4คน แต่ตอนนี้จะเหลืออยู่3คนน่ะ ที่มาช่วยกันเฝ้าคุณ อาจจะเป็นลูกในอดีตชาติ แม่ในอดีตชาติ เทวดาประจำตัวก็ได้นะ โอ้ดีมากเลย เป็นเนี่ยเทวทูต อุ้มแกะมนุษย์น่ะ ก็เปรียบได้กับแกะ เทวทูตเนี่ยอยู่มาก่อนมนุษย์เกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ที่มาเข้าฝันคุณน่ะ ก็เป็นเทวดาประจำตัวนี่แหละ ที่ว่ามาอุ้มคุณ คุณน่ะเหมือนแกะ เขาก็มาอุ้มคุณให้พ้นจาก ดาบทั้งหลาย นะ รูปนี้เหมือนเต่างอยเลย พญาเต่างอย เทวดารูปนี้เหมือนเทวดาขี่เต่าเลยอะเป็นเต่าสีทองด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามที่จะมาเข้าฝันคุณน่ะเพราะว่าเขาก็อยากให้คุณเนี่ย ดำเนินไปในทิศทางที่มันดีอ่ะ เขาก็อยากให้คุณบูชาเขานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาดูแลคุณน่ะเขาก็อยากให้คุณน่ะ ทำบุญกรวดน้ำให้เขาด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเข้าฝันคุณน่ะอยากให้คุณน่ะกรวดน้ำให้ และ สิ่งที่มาเข้าฝันคุณนะก็ไม่ใช่มีแค่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แต่จะเป็นดวงวิญญาณน่ะเป็นสัมภสีเป็นเนี่ยดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยอ่ะเป็นพวก ผีบ้านผีเรือนสัมภเวสีผีเร่ร่อนที่อยู่รอบๆตัว มีดวงวิญญาณที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะอยากได้บุญคุณแล้วก็ที่อยู่บนหัวคุณเนี่ย เป็นอ่างใบใหญ่อ่างใบใหญ่เห็นเป็นอ่างเนี่ยคืออ่างใบใหญ่ นี่คือเทวดาประจำตัว อยากได้บุญส่วนรอบๆเนี่ยก็จะเป็น ผีบ้านผีเรือน สัมภเวสีผีเร่ร่อน วิญญาณที่มาเข้าฝันคุณนะ เนี่ยดวงวิญญาณแปลงมาเป็นช้างมาเข้าฝันคุณ ดวงวิญญาณที่แปลงเป็นช้างมาเข้าฝันคุณเนี่ยก็เป็นวิญญาณลูกในอดีตชาติ เหมือนจะมาขอเกิดเป็นดวงวิญญาณของลูกลูกในอดีตชาติที่ว่าจะมาขอเกิดเป็นบุตรของคุณน่ะ มีดวงวิญญาณของพระแม่นะเป็นดวงวิญญาณของพระแม่ที่ผัดกันมาเข้าฝันคุณอาจจะเป็นแม่อุมาแม่ลักษมี พระแม่สุรสวดีก็ได้เป็นดวงวิญญาณที่ผัดกันพออีกคนนึงอ่ะมาเข้าฝันอีกคนนึงก็จะไป ก็คือเยอะนั่นเอง นี่ถือดาบเลยนะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรถือดาบมาเลยเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่อาฆาตพยาบาท อาฆาตมากเลยเว้ย โอ้ มีพญานาคมาเข้าฝันคุณด้วยแหละเดี๋ยวดูอีก2ใบนะ ผีเด็ก นี่คือผีเด็ก ดวงวิญญาณที่มาเข้าฝันคุณน่ะ มีเป็นผีเด็กทำแท้ง กุมารทอง กุมารทอง รักยม ผีเด็กทำแท้ง มาดูใบสุดท้ายนะคะ โอ้ ผีบ้านผีเรือน หรือเปล่า เป็นรูปเทวทูตนะ ป้องกันไม่ให้ผีข้างนอกเข้ามาในบ้าน ดวงวิญญาณที่มาเข้าฝันคุณน่ะ เป็นเทวดาประจำตัวคุณที่มาปกป้องคุณเพื่อไม่ให้สิ่งชั่วร้าย ดวงวิญญาณที่มาเข้าฝันคุณน่ะ เป็นคนที่พยายามมาปกป้องคุณไม่ให้คุณได้พบเจอสิ่งชั่วร้ายค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า ในอนาคตเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับบุญ ในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ในอนาคตนะคะ คุณน่ะจะได้รางวัล รางวัลนาคาอวอร์ด รางวัล ไม่รู้อะ จะได้รางวัลอะ รางวัลยูทูบเบอร์ รางวัลยูทูบเบอร์ คุณจะได้ แต่งงานจะสมหวังกับคนที่ตัวเองรักนะคะ มีความรู้สึกว่าคนวาดนะวาดรูปเนี้ยเหมือนสุนารีอ่ะ แล้วก็คนนี้เหมือนอะไรก็ไม่เหมือนนักร้องอ่ะ ชีวิตของคุณยังต้องเจอ นี่คือไพ่ของอาจารย์สมบูรณ์สุขวณิชนะคะ อาจารย์สมบูรณ์นะคะ ก็จะชอบวาดหน้าตัวเองใส่ในไพ่นี่ อาจารย์จะหน้าแบบเนี้ย มาดูอีกนะคะ คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองตลอดเวลา ไหว้พระพิฆเนศแล้วจะดีค่ะ คุณเป็นคนที่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะ คุณเป็นคนที่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง เหมือนกับว่าเวลามีใครมาจีบอ่ะ คุณไม่ค่อยอยากเปิดใจ เพราะว่าเนี่ยใบเนี้ยบอกเลยว่าคุณน่ะ เคยเจ็บช้ำในความรักมาเยอะ คุณเจ็บช้ำในความรักมาเยอะ ทุกวันเนี้ยคุณน่ะ มีความสุขกับการได้เข้าทางธรรมะ กลายเป็นว่าคุณเข้าทางธรรมะได้เพราะคุณอกหักอ่ะ คุณประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน คุณเป็นคนรักสวยรักงาม และที่สำคัญเนี่ย คุณน่ะมีความเชื่อ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อในหลักศาสนา เชื่อในกฎแห่งกรรม คุณควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนมารักมาชอบ แต่บางครั้งอ่ะ คุณก็ตั้งสเปคไว้สูงจนเกินไป คุณเป็นคนที่ระมัดระวังนะ อีกแง่หนึ่งอ่ะอาจจะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นด้วย มีคนอ่ะ คิดร้ายคุณ แต่คุณน่ะไม่สนใจอะไรหรอก คุณสนใจแต่เรื่องเงินเงินทองทอง คุณต้องระวังคนคิดร้ายอ่ะ ทำของใสทำของทำของอ่ะ พ่อแม่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายอ่ะรักคุณมาก คุณกำลังจะได้เงินกับคน คุณกำลังจะได้เงินก้อนโต จากญาติผู้ใหญ่ ได้เงินจากแม่ ได้เงินจากญาติ แต่ตอนนี้คุณน่ะมืดแปดด้านเลย คุณรู้สึกเหมือนถูกปิดตา คุณไม่รู้ว่าอนาคตจะเอายังไง คุณไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่เมื่อไหร่ คุณรู้แค่ว่าคุณน่ะจะต้องสู้กับมัน คุณมืดแปดด้าน มาดูใบสุดท้ายนะคะ คุณโดนคนรักทรยศหักหลังมาหลายครั้ง เหมือนเขาเอามีดมาปักหลังอะไรประมาณเนี้ย เหมือนคุณน่ะถูกแฟนน่ะทรยศนอกใจมาหลายครั้ง นี่คือสิ่งที่คุณน่ะ เจ็บปวดมาก แล้วมันทำให้คุณไม่เปิดใจกับรักครั้งใหม่ค่ะ จบค่ะ